สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
อุ่นใจใกล้หมอวันนี้จะพาท่านมาติดตามกรณีที่น่าสนใจของผู้ป่วยรายหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วจะเป็นผู้ที่ มีสุขภาพแข็งแรงมากนะครับ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทุกวันไม่เคยมีโรคประจำตัวใดๆมาก่อน แต่ไม่กี่วันมานี้นะครับ ก็ได้เกิดอาการหน้ามืดหลังจากที่ไปออกกำลังกายตอนเช้ามาแล้วภรรยาจึงได้นำส่งโรงพยาบาล ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่ฟุบคาพวงมาลัยนัก แต่วันนี้อาการก็ปลอดภัยแล้ว เป็นยังไงครับความรู้สึกในวันนี้
ดีครับดี
ทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
จากที่ได้ยินที่คุณหมอ <coughs> กับพยาบาลคุยกันเนี่ย คงจะไม่เกี่ยวกับสมองครับเพราะเขาพูดคำว่า บอลลูนบอลลูน
คุณหมอครับอย่างอาการของคุณเด็ดเนี่ยที่เขาเข้ามาแบบหมดสติอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าโอ้อย่างนี้เป็นลมหน้ามืด มันต่างกันยังไงครับ
คือสาเหตุที่พบอาการอย่างนี้ได้ปัจจุบันที่เรากังวลก็มีอยู่ สองสาม โรคอันที่หนึ่งก็คือเบาหวานคราวนี้เราก็เจาะเบาหวานอันที่สองคือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรไหมเราวัดความดันถ้าพวกนี้ปกติหมด อันที่สามอันที่ต่อมาก็คือเรื่องที่เรากังวลก็คือเรื่องสมองพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วสมองเนี่ยถ้าขาดเลือดจะทนการขาดเลือดได้เนี่ยโดยหลักการเนี่ยไม่น่าจะเกินประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงเราจะเห็นว่าสมองของคุณเดชเนี่ยสมองข้างขวา กับข้างซ้ายเนี่ยข้างขวาเนี่ยด้วนไป นี่คือบริเวณที่ด้วนหายไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือบริเวณสมองที่ขาดไปทั้งหมดพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะคุยกับญาติแล้วก็เริ่มกระบวนการให้ยาก็คือเราจะใส่สายสวนลอยขึ้นไปถึงตำแหน่งนี้หลังจากนั้นเราก็จะวางขดลวดเล็กๆเนี่ยอยู่แล้วก็ให้ยาละลายลิ่มเลือด ถ้าเกิดเปิดได้ดีก็ดูแต่ถ้าไม่เปิดเราก็จะใส่ลูกบอลลูนขึ้นไปนะฮะแล้วก็ถ่างเส้นเลือดเส้นนี้ให้ออกเปิดออกนะครับผมซึ่งก็ได้ทำในคนไข้รายนี้หลังจากทำเสร็จเขาก็ยกแขนขาได้ทันทีกรณีของลูกสมองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่มามันจะมีอาการอ่อนแรง นะฮะชัดเจนเช่นแขนขาอ่อนแรงข้างตรงข้ามกับสมองที่ขาดเลือดอันที่สองมีอาการพูดไม่ชัดพูดอ้อแอนะฮะพูดติดขัดพูดไม่เหมือนเดิมหรือบางทีฟังไม่เข้าใจสับสนซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยบางครั้งก็เป็นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วดีขึ้นคนไข้ส่วนหนึ่งก็จะไม่มาโรงพยาบาลซึ่งก็จะพบกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแล้วก็อ่อนแรงตลอดยังไงก็ไม่ดีขึ้นซึ่งทั้งกลุ่มกลุ่มนี้แนะนำว่าควรจะต้องรีบพามาโรงพยาบาลนะครับผม
ต้องถือว่าเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์มากทีเดียวนะครับสำหรับคุณหมอเอกชัยประสาทศัลยแพทย์ทางด้านหลอดเลือดที่มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็ พร้อมที่จะให้คำแนะนำในเรื่องที่เกี่ยวกับ ผู้ป่วยที่เกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยนะครับมีข้อสงสัยสามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลรามคำแหงและอย่าลืมติดตามอุ่นใจใกล้หมอในตอนต่อไปนะครับ